นิทานธรรมเรื่อง นกกระยางเจ้าเล่ห์กับปูเจ้าปัญญา มีสระบัวสระใหญ่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ในป่า ปีไหนฝนแล้ง น้ำในสระแห่งนี้ก็จะแห้งขอด แต่ปีไหนฝนตกชุก น้ำก็จะคงอยู่ถึงฤดูกาลต่อไป ที่ไหนมีน้ำ ที่นั่นย่อมมีปลา และเป็นของคู่กันก็คือนกกินปลาเป็นอาหาร ซึ่งมีหลายประเภท โดยเฉพาะเจ้านกกระยางจอมเจ้าเล่ห์ มันมาถึงสระนี้แล้ว ก็คิดทันทีว่า ปลามีมากกินได้นานหลายวันแน่ๆ มันคิดหาแผนการอันแฝงไปด้วยเล่ห์เพทุบาย เพื่อจับปลากินแบบสบายๆ มันลงไปยืนในสระหลับตานิ่งเป็นระยะเวลานาน แรกๆ ปลาที่ว่ายเข้ามาใกล้เห็นมันก็ต้องหลบไป เพราะกลัวจะโดนกิน แต่เวลาผ่านไปนาน มันก็ยังยืนนิ่งอยู่เช่นเดิม ปลาช่อนตัวหนึ่ง อดใจไม่ไหว ชวนปลาสหายสี่ห้าตัวเข้าไปถามว่า เจ้ามายืนหลับตานิ่งอยู่นานแล้ว คิดอะไรอยู่หรือ เรากำลังยืนแผ่เมตตาให้ปลาในสระน้ำนี้ นกกระยางตอบ เมตตา พวกเราเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะปกติเจ้ากินปลาเป็นอาหารไม่ใช่หรือ ปลาถาม เมื่อก่อนนะใช่ แต่บัดนี้เรากินผักกินหญ้าเป็นอาหาร ถ้าเป็นปลาก็ต้องตายเองตามธรรมชาติก่อนจึงจะกิน เจ้านกอธิบาย ท่ามกลางกลลวงที่คิดไว้ แล้วท่านยืนแผ่เมตตาให้พวกเรา มันหมายความว่าอย่างไรหรือ ปลาถามด้วยความสงสัย พวกเจ้าไม่รู้อะไรเสียเลย อีกไม่นาน สระน้ำนี้ก็จะแห้งแล้ว พวกเจ้าก็จะตายกันหมด แต่ถ้าพวกเจ้าเชื่อและไว้ใจเรา เราจะนำพวกเจ้าไปทีละตัวทีละตัว แล้วปล่อยลงที่สระน้ำใหญ่ฝั่งนู้น พวกเจ้าก็จะรอดตาย นกกระยางกล่าวอ้าง ที่ผ่านมาพวกนกกระยางไม่เคยเมตตาปราณีพวกปลา ไหนคราวนี้เจ้าจะเมตตาพวกเราได้ ปลาแย้งขึ้น และในขณะที่ปลาช่อนกับนกสนทนากันอยู่นั้น ฝูงปลามากมายก็มาชุมนุมฟังกันเต็มไปหมด เอาอย่างนี้ ถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อ ก็ปล่อยให้ปลาตัวหนึ่งเป็นตัวแทนไปกับเราก่อนดีไหม นกกระยางเสนอแนวทางให้ปลาทั้งหลายตกหลุมพราง พวกปลาจึงลงมติกัน ยินยอมให้เจ้าปลาหมอเป็นตัวแทน ไปดูให้แน่ใจก่อน นกกระยางเอาจะงอยปากคาบปลาหมอ แล้วบินขึ้นฟ้าหายวับไปกับตา มันปล่อยปลาหมอลงในหนองน้ำใสสะอาด ปล่อยให้ปลาหมอว่ายเพลิดเพลินใจอยู่สักครู่หนึ่งก็นำกลับมา เป็นอย่างไรบ้างเจ้าปลาหมอ ปลาทั้งหลายต่างมารุมกันถาม เพื่อนเอ๋ย หนองน้ำที่นั่นใหญ่กว่าที่นี่เยอะ น้ำไม่แห้งในหน้าแล้งอย่างแน่นอน มันสาธยายตามที่เห็น ปลาทั้งหลายติดกับดักของนกกระยางเสียแล้ว เอาละจากนี้ไป เราจะนำท่านไปครั้งละตัว วันละ ห้าถึงหก ตัวจนกว่าจะหมด เพราะมากกว่านี้เราคงหมดแรงแน่ พวกเจ้าจงจัดวาระกันเอาเองนะ มันพูดอย่างมีชัยชนะ จากนั้นมันก็คาบปลาไปทีละตัว แต่ไม่ได้บินไปส่งลงในหนองน้ำใหญ่ แต่บินไปเกาะที่ต้นกุ่มกลางทุ่งนา แล้วกินปลาที่คาบมาแต่ละวันจนอิ่ม ไม่นานนัก ปลาในบ่อก็หมด เหลือแต่ปูตัวใหญ่ตัวเดียว นกกระยางคิดจะกินปูด้วย จึงพูดว่า ปูเอ๋ย ปลาในสระนี้เรานำไปปล่อยหมดแล้ว เหลือแต่เจ้าเท่านั้น เจ้าจะไปกันได้หรือยัง ปูซึ่งไม่ค่อยไว้ใจนกตัวนี้แต่แรกเห็นแล้ว จึงพูดว่า เราเป็นโรคกลัวความสูง ถ้าท่านยอมให้เราเอาก้ามหนีบคอไว้กันตกจึงจะยอมไป ได้เลยเจ้าปู แต่เจ้าอย่าหนีบแรงก็แล้วกัน นกกระยางพูด ด้วยความดีใจว่ามีชัยอีกแล้ว จากนั้นจึงบินขึ้นท้องฟ้าไป โดยมีเจ้าปูตัวใหญ่โหนอยู่ที่คอ มันบินวนไปที่หนองน้ำ แล้ววนกลับมาที่ต้นกุ่ม ที่มันมาเกาะกินปลาอยู่เป็นประจำ ลุง หนองน้ำอยู่นั่นมิใช่หรือ ท่านพาเรามาที่นี่ทำไม ปูถามด้วยท่าทีระแวงภัย ข้าไม่ได้เป็นพี่ชายของแม่แก ไม่ต้องมาเรียกข้าว่าลุง ข้าพาเจ้ามาที่นี่ เพื่อจะกินเป็นอาหารให้อร่อยปาก พวกปลาหน้าโง่เพื่อนของเจ้า ข้าก็กินจนหมดแล้ว นั่นไง กองก้างของพวกปลา เจ้าไม่เห็นหรือ นกกระยางขยับปีก ชี้ให้ดูที่โคนต้นกุ่ม ซึ่งมีกองก้างปลามากมาย เจ้าคิดว่าจะกินเราได้ง่ายหรือเจ้านกกระยาง พูดจบ ก้ามปูที่หนีบอยู่ที่คอของนกกระยาง ก็บีบเข้าหากันอย่างแรง จนนกกระยางหน้าเขียวหายใจไม่ออก ต้องรีบบอกว่า ปล่อยข้าเถอะ ข้ายอมแล้ว ข้าไม่กินเจ้าแล้ว เราจะไม่ปล่อย จนกว่าเจ้าจะพาเราไปที่หนองน้ำที่ตกลงกันไว้ และถ้าเจ้ายึกยัก เราจะหนีบคอของเจ้าให้ขาดเสียเดี๋ยวนี้ ปูซึ่งถือไพ่ที่เหนือกว่าข่มขู่ทันที ได้เลย ได้เลยท่านปู ข้าจะพาท่านไปเดี๋ยวนี้แหละ นกกระยางรีบพาปูไปที่หนองน้ำใหญ่ แล้วค่อยๆหย่อนปูลงน้ำ ทันใดนั้น พอปูถึงพื้นน้ำเรียบร้อยแล้ว มันก็ใช้ก้ามที่แข็งแรงทรงพลังของมัน หนีบเข้าอย่างแรง จนเจ้านกกระยางเจ้าเล่ห์หายใจไม่ออก สิ้นใจจมน้ำตาย ณ หนองน้ำนั้นนั่นเอง คติธรรมนำชีวิต คนเจ้าเล่ห์หลอกลวงเขาเลี้ยงชีพ สักวันหนึ่ง ก็ต้องมีคนรู้ทันกลโกงนั้น และต้องได้รับผลกรรมชั่วที่ตนทำไว้อย่างสาสมแน่นอน นิทานธรรมเรื่องนกกระยางเจ้าเล่ห์กับปูเจ้าปัญญาจบ